พร้อมจะนมัสการพระเจ้ายัง พร้อมยัง พร้อมจริงๆเหรอ จริงๆนะอาเมนไหม ให้ยืนขึ้นด้วยกันครับอธิษฐานด้วยกันขอการทรงนำจากพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความชื่นชมยินดี พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งสันติสุข ทุกคนที่มาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ได้รับสันติสุขจากพระองค์ได้รับการคืนดีกับพระเจ้าเป็นอันหนึ่งเดียวกันกับพระองค์และเช้าวันนี้พวกเราทุกคนที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ มาเข้ามานมัสการพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ชำระเราให้สะอาดบริสุทธิ์ ทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลายที่จะร้องเพลงด้วยความชื่นชมดีเพื่อนมัสการพระองค์ ทรงโปรดเมตตาเราในเช้านี้เราจะฟังเสียงของพระองค์ผ่านพระวจนะของพระองค์ขอถ้อยคำนั้นทำให้จิตของเราชื่นบานขึ้นขอถ้อยคำนั้นจะทำให้เราได้รับการสติและการเปลี่ยนแปลงใหม่ขอถ้อยคำของพระเจ้านั้นจะทำให้เราทั้งหลายเข้าใจถึงพระประทัยของพระองค์พระประสงค์ของพระองค์และขอพระวิญญาณพระองค์จะทำให้เราทั้งหลายที่จะนำให้เราที่จะเข้าใกล้พระองค์และเปลี่ยนแปลงของเราชีวิตของเราคือการเติบโตในพระองค์ขอผลของการนมัสการในเช้านี้คือการเปลี่ยนแปลง ขอทรงโปรดเมตตานำทุกในทุกรายการที่จะเป็นที่รักแก่พระเจ้า ขอผูกพันทั้งหลายด้วยความรักและมั่นคงของพระองค์ขอพระวิญญาณพระองค์จะขับเคลื่อนในประชุมนี้ อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเจ้าอาเมนพี่น้องครับมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าไหม จะบอกว่าไปครับ ความยินดี ความยินดีเปี่ยมล้นในใจ ฉัน ดังดอกไม้ผลิบานแย้มผลิดอก เหตุเพราะความขมขมเมื่อวันก่อน พระบันดาลเปลี่ยนเป็นพระคุณอีกครั้งหนึ่งความยินดี ความยินดีเปี่ยมล้นในใจ ฉันดังดอกไม้ผลิบานแย้มผลิดอก เหตุเพราะความเข่งขมเมื่อวันก่อนพระบันดาลเปลี่ยนเป็นพระคุณและพระพร การคำควรเป็นเพลงสรรเสริญทุกวันฉันจะเดินกับพระองค์ จะทำตามพระทัยและเชื่อฟังชีวิตนี้ถวายแด่พระองค์ยกเสียงของเรา จะบอกว่าฮาเลลูยา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมน ในดวงใจสรรเสริญพระองค์ทุกวันและทุกเวลา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนสรรเสริญพระนามพระองค์ จะสรรเสริญพระนามฮาเลลูยายิ้มหน่อยแล้วบอกว่าความยินดี ความยินดีเปี่ยมล้นในใจฉันดังดอกไม้ผลิบานแย้มเพลง เหตุเพราะความชื่นชมเมื่อวันก่อนพระบันดาลเป็นพระคุณและพระพร การขับควรเป็นเพลงสรรเสริญทุกวันฉันจะเดินอย่างไร ตั้งใจพูดว่า จะทำตามพระทัยและเชื่อฟังชีวิตนี้เท่านั้น อีกครั้งหนึ่งจะทำตามพระทัยและเชื่อฟัง จะทำตามพระทัยและเชื่อฟัง ชีวิตนี้ถวายแด่
บอกคนข้างๆบอกว่าจะทำตามพระทัย
จะทำตามพระทัยและเชื่อฟัง
ชีวิตนี้
ชีวิตนี้ถวายแด่
พร้อมกันฮาเลลูยา
จะบอกว่าฮาเลลูยา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนให้ดวงใจสรรเสริญพระองค์ทุกวัน
และ
ทุกเวลา
มา
จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนสรรเสริญพระนามพระองค์
จะสรรเสริญ
พระนาม
ฮาเลอีกครั้งหนึ่งยกเสียงเราฮาเลลูยามา
จะบอกว่าฮาเลลูยา จะบอกว่าฮาเลลูยา ดวงใจสรรเสริญพระองค์ทุกวัน ทุกเวลา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนสรรเสริญพระนามพระองค์จะสรรเสริญพระนามฮาเลลูยาย
กเสียงของเรามาร้องเพลง มา
เรามาร้องเพลง และเสียงเพลงด้วยความชื่นบาน
ยกเสียงของเรา
ถวายสาธุการแด่พระเจ้า
อีกครั้งหนึ่งชวนกันมาร้องเพลงด้วยกันมา
เรา ร้องเพลง และเสียงเพลงด้วยความชื่น
ยกเสียงของเรา
ถวายสาธุการแด่พระเจ้าผู้เป็นนิ
แด่พระองค์พระเจ้าของเรา
แด่พระองค์ ผู้ทรงเปลี่ยนวันทุกข์ใจกลายเป็นยินดี แด่พระองค์ ผู้ทรงเป็นความช่วยเหลือ ในวันที่ยากลำบาก
พร้อมกันยกเสียงเรา
เราจึงมาร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงฤทธา ไม่อาจหาผู้ใดจะมาเทียบเคียงพระองค์
ยกเสียงของเรา
เราจึงมาร้อง
แต่พระเจ้าผู้ทรงกำหนดทุกอย่าง แต่พระองค์เราจึงมีความหวังไม่มีความทุกข์เพราะเราไว้ใจในพระเจ้าของเรา ในพระอีกครั้งไหมเรามาร้องเพลงด้วยกันด้วยความชื่นชมยินดี เรามาร้องเพลงถวายคืนเพลงด้วยความชื่นบานยกเสียงของเรา สาธุการแด่พระเจ้าผู้เป็นนิจแด่พระองค์แด่พระองค์ผู้ทรงเป็นวันทุกข์ใจกลายเป็นยินดีแด่พระองค์ ผู้ทรง เป็นความช่วยเหลือเอเมนในวันที่ยากลำบากพร้อมกันเราจึงมาร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงฤทธา ไม่อาจหาผู้ใดจะมาเทียบเทียงพระองค์ เราจึงมาร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงกำหนดทุกอย่าง ในพระองค์เราจึงมีความหวังไม่มีความทุกข์เพราะเราไว้ใจ ในพระเจ้าของเรา ในพระองค์ยกให้แด่พระองค์พระเจ้าของเราแด่พระองค์ผู้ทรงเปลี่ยนวันทุกข์ใจกลายเป็นยินดี แด่พระองค์ผู้ทรงเป็นความช่วยเหลือ ในวันที่ยากลำบากอีกครั้งหนึ่งแด่พระองค์ แด่พระองค์ผู้ทรงเปลี่ยนวันทุกข์ใจกลายเป็นแด่พระองค์แด่พระองค์ผู้ทรงเป็นความช่วยเหลือ ในวันที่ยากลำบากสุดเสียงเรายกฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยา ฮาเลจากหัวใจของเราฮาเลลูยาและพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดฮาเลลูยา ฮาเลลูยาอีกครั้งหนึ่งฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสุดเสียงของเราฮาเลลูยา ฮาเลลูยาโอ้นมัสการนมัสการ นมัสการเพียงพระองค์ เราจึงมาร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงฤทธา ไม่อาจหาผู้ใดจะมาเทียบเคียงพระองค์ยกเสียงของเรา เราจึงมาร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงกำหนดทุกอย่าง ในพระองค์เราจึงมีความหวังไม่มีความทุกข์เพราะเราไว้ใจ ในใครสุดเสียงของเราว่าในพระองค์เอเมนมีเสียงมา มีเสียงร้อง จากจากสวรรค์ มีเสียงร้องก้องไปทั่วใต้ฟ้า มีเสียงร้องก้องมาจากแผ่นดินร้องว่า โฮซา อีกครั้งหนึ่งมีเสียงมามีเสียงร้องก้องมาจากสวรรค์ มีเสียงร้องก้องไปทั่วใต้ฟ้า มีเสียงร้องก้องมาจากแผ่นดินร้องว่าร้องโฮซา มีเสียงร้องยกพระนาม ยกพระนามพระเจ้า มีเสียงร้องร้องสรรเสริญพระเจ้า มีเสียงร้องไม่มีวันหยุดพักร้องว่า ร้องโฮซา โฮซานา โฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุดโฮซานา โฮ ซานาแด่องค์จอมราชา อีกครั้งหนึ่งโฮซานาแด่พระเจ้าโฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุดโฮซานา โฮ ซานา แด่องค์จอมราชร้องกันฮาเลลูยา โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานา อีกครั้งหนึ่งฮาเลลูยา โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาแด่จอมสุดท้ายโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาแด่จอมราชาฮาเลลูยา สุดเสียงของเรานมัสการพระเจ้า ข้าจะโห่ร้อง ด้วยสุดเสียงที่มียกเสียงของเราข้าจะสรรเสริญด้วยสุดชีวิตที่มีเพราะความรักของพระองค์เพราะความรักพระองค์มั่นคงและยังดำรง ข้าจะโห่ร้องข้าจะโห่ร้องสุดเสียงของเรา ด้วยสุดเสียงที่มี ข้าจะสรรเสริญ ทั้งหมดที่เรามี เพรา พระเยซูคริสต์พระชนผ่านการทุกข์ทนเราจึงมียกเสียงของเรา โฮ ซานาองค์พระเยซู องค์จอมราชา พระผู้เมตตาพร้อมกันว่าพระผู้ทรงรักฉันที่สุดโฮ ซานาองค์พระเยซูโฮ ซานาองค์จอมราชาโฮ ซานาพระผู้เมตตาข้าจะโห่ร้อง ข้าจะโห่ร้อง ด้วยสุดเสียงที่มี ข้าจะสรรเสริญด้วยสุดชีวิตที่มี เพราะพระองค์ยังทรงพระชนและยังดำรงเป็นนิจนิรันดร์ว่า ข้าจะโห่ร้อง ด้วยสุดเสียงที่มียกเสียงของเรา ทั้งหมดที่เรามีทั้งหมดที่เพราะเรามีความหวังว่าเพราะความหวังว่าในวันหนึ่งจะทรงรับเราไปกับพระองค์โฮซานา โฮ ซานาองค์พระเยซูโฮ ซานาองค์จอมราชาโฮ ซานาพระผู้เมตตา พระผู้ทรงรักฉันที่สุดโฮ ซานาองค์พระเยซูโฮ ซานาองค์จอมราชาโฮ ซานาพระผู้เมตตาพระผู้ทรงรักโฮซานาโฮ ซานาองค์พระเยซูโฮ ซานาองค์จอมราชาโฮ ซานาพระผู้เมตตา ข้าจะโห่ร้อง ข้าจะโห่ร้อง ด้วยสุดเสียงที่มียกเสียงของเรา ข้าจะโห่ร้อง ด้วยสุดเสียงที่มี ฮาเลลูยา เรานมัสการพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเจ้าข้า พระองค์ทรงมีพระคุณกับเรา พระองค์เป็นความวางใจว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่โดยพึ่งพาพระองค์ มีชีวิตอยู่ โดย ทำตามพระประสงค์พระทัยของพระองค์ วันเดียวจะอยู่กับพระองค์บนแผ่นดินสวรรค์
ฮาเลลูยา พระธรรมสดุดีบทที่66บอกแบบนี้นะครับว่า แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระเจ้า จงร้องเพลงสดุดีพระสิริแห่งพระนามของพระองค์ จงถวายเพลงสรรเสริญพระสิริของพระองค์ จงทูลพระเจ้าว่า พระราชกิจของพระองค์ช่างน่าครั่นคร้าม ฤทธานุภาพของพระองค์ก็ใหญ่ยิ่ง จนศัตรูจำต้องหมอบราบต่อพระองค์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงนมัสการพระองค์ เขาทั้งหลายจะร้องเพลงสดุดีพระองค์ ร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงนมัสการพระองค์ เขาทั้งหลายจะร้องเพลงสดุดีพระองค์ ร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ เราจะนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ด้วยกัน ยกเสียงของเรา
สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญ ผู้เป็นเจ้าทรงเดชะ เวลาชาควรข้าพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระนาม สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าของเรา พระเจ้าผู้เมตตา พระคุณเป็นสา นัน คือพระเจ้า เดียวกัน
ยกเสียงของเราสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา
สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญ ชาวสวรรค์ชาวโลกา ชวนกันมาถวายพระเกียรติแด่ เป็นเจ้า องค์เดียว องค์ผู้บริสุทธิ์นั้น ควรมนุษย์จะบูชา ผู้ ทรงสภาพ
ตลอดกาลเวลา
ตลอดกาลเวลา สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญ แม้บางครั้งควา มืดบัง ทำให้ตาคนบาปเรานี้ไม่อาจเห็นรัศมี
แต่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่
แต่พระองค์ยังเป็น
และไม่มีใครเทียบเทียมพระเจ้าของเรา
ไม่มีใครเทียบเทียมได้ สมบูรณ์ด้วยฤทธิ์เดช ความรักความ
ยกเสียงของเรา
สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญ ผู้เป็นเจ้าทรงปรีชา ราชกิจพระองค์สำแดงอำนาจในจักรวาล สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญ ผู้ทรงรักชาวโลกา ปรากฏเป็นสามนั้น คือพระเจ้า เดียวกัน
ปรากฏเป็นสามนั้น
ปรากฏเป็นสามนั้น คือพระเจ้า เดียวกัน
ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าเดียวกัน พระองค์เป็นหนึ่งเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรักและความเมตตา พระองค์สำแดงพระคุณของพระองค์มาถึงเราผ่านทางพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นจอมราชา แต่ไม่ถือว่ายศศักดิ์นั้นเป็นสิ่งสำคัญ พระองค์สละพระองค์ลงมาบนโลกมนุษย์เพื่อเรา พระองค์ทรงงดงาม และทุกคนได้มีโอกาสที่ยืนอยู่ที่นี่เพื่อนมัสการพระองค์ผ่านพระเยซูคริสต์ เพราะพระองค์ทำให้เรานมัสการพระเจ้าได้ สามารถจะยืนอยู่ในพระนิเวศของพระองค์นมัสการพระองค์และพระองค์ทรงเปลี่ยนให้ร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระองค์ เป็นที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ฮาเลลูยา องค์จอมราชาผู้ประทับในที่สูงยิ่งทรงพระสิริในสาอีกครั้งหนึ่งองค์จอมราชา
องค์จอมราชาผู้ประทับในที่สูงยิ่ง ทรงพระสิริในสา อีกครั้งหนึ่งองค์จอมราชา องค์จอมราชาผู้ประทับในที่สูงยิ่ง ทรงพระสิริในสาแต่พระองค์ลงมาในโลกเพื่อเราฮาเลลูยา ลงมาในโลกที่ทรงสร้างด้วยหัวใจทอง และทรงยอมยากจนเพราะรักเรา เพราะรักเรา ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระ พระองค์ทรงงดงามพระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า ไม่มีวันรู้ ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขนไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางไม่มีวันรู้ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์ ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ทรงงดงามสง่า คำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อ พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชา องค์ทรงแสนดีต่อ ข้า ฮาเลลูยา เราออกเสียงนมัสการพระเจ้า
พระองค์ทรงดีต่อเรา พระองค์ทำให้เราเห็นความรักและความจริง และความสว่างในพระองค์
ข้าได้เห็นแสงสว่าง แห่งความจริงและความรัก ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ อยู่ในความรัก
ข้าได้พบสันติสุขของพระองค์
ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้า
ความสุขของพระองค์อยู่ที่นี่
อยู่ในความรัก
อีกครั้งหนึ่งข้าได้พบสันติสุขของพระองค์
ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้
ในความรักของพระองค์
อยู่ในความรักของพระองค์ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน
สัญญากับพระองค์ว่า
ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ก็จะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นไรก็จะนมัส
ในทุกเส้นทางเราจะต้องเดินไปเราจะนมัสการพระองค์ฮาเลลูยา
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป
ขอบคุณพระเจ้าในทุกเส้นทางของเรา
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป
พระองค์เจ้าข้าขอมอบชีวิตของเรา
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิต
นมัสการ พระองค์ตลอดนิรันดร์
พระองค์นิรันดร์ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน นมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะน
ยกเสียงของเราสัญญาพระองค์ว่า
ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการ
ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ โดยยืนอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ สัญญาต่อพระองค์ว่าเราจะรัก เชื่อมั่นไว้วางใจในพระเจ้า ไม่ว่าพระองค์จะนำเราไปในเส้นทางใดก็ตาม แต่จะยังยืนยันว่าพระองค์เป็นพระเจ้าจอมเจ้านาย ที่มีสิทธิอำนาจในชีวิตของเราทุกๆคน เราจะขอบคุณพระเจ้า และอยู่ในการไว้วางใจด้วยการขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้ารับเสียงของเราจะเป็นเครื่องบูชาหอมหวานแด่พระองค์ ขอบคุณพระเจ้าทรงโปรดนำเราในเวลานี้เราจะฟังเสียงของพระองค์ ทรงโปรดเมตตาที่พระชำรงจะเต็มด้วยสิทธิอำนาจที่จะกล่าวถ้อยคำของพระเจ้าและถ้อยคำของพระองค์จะทำให้หัวใจของเราได้รับการฟื้นฟู หัวใจที่แห้งแล้งจะชื่นบานขึ้น ทรงโปรดเป็นคำตอบกับพวกเราทุกคนในเช้าวันนี้แต่ขอการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในชีวิตเราทุกคนผ่านการนมัสการในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระองค์ในมัสขอบคุณพระองค์ทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เชิญผู้ชมนั่งลงนะครับ